อู้
An enemy has been slain.
โลคิว
You have slain an enemy.
โอ้เสียว วันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันจันทร์ เกี่ยวไหมว่าวันจันทร์มันเลยไม่มีห้อง อุ้ยไม่ได้ มันสองแล้วอะ ขอตีที่หนึ่งโอเค
Let's like do something together. <gasps> Do you like mooncake?
มันเอาอีกนายมา จำไว้ล้าน <laughs> เป็นงี้นะเซิร์ฟไทยคิดมากเรายังไม่ชินกันอีกเหรอ งงไอ้เหี้ยโลอะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
An enemy has been slain.
โลแม่งขึ้นอย่างเยอะผมแฟดไปกดอะไรวะ แฟดไปกด สตอรี่ให้แต่ว่าเว็บผมระเบิดว่ะทุกคน มิดอะไรเก่งๆมะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มิดตัวอะไรเก่งๆเว่ยไม่ โยเนะปะ
Killing spree.
สวัสดีครับซันเนี่ยสวัสดีครับเก่งมากขอบมาก โอ้ ดึงไม่ถึง
You have been slain. Rampage. An ally has been slain.
อ้าวกลับมาอีกทีนึงทีมกูตายแล้ว
Shut down.
โอ้ไม่ถึงว่ะเพื่อนขอโทษ
I'm gonna dance in my super boots, because otherwise I would be naked.
อู้
An enemy has been slain.
Solo queue
You have slain an enemy.
อู้เสียว เกือบโน้ตถ้ามาโดนมันกด W ขึ้นมานี่ผมน่าหลับเลย เมื่อกี้บอกอยู่ไม่ได้ดูแชทเลยโทษที มันไปไหนเจอ LeBlanc ตรงกลางนี่ รู้สึกมัน
Daylight is bright there.
You have slain an enemy.
โอ้โหผมนึกว่ามันจะเดินลงล่าง เอ้ยผมนึกว่ามันจะเดินขึ้นบน มุมกำแพงอะแล้วผมปากด E ไปมันน่าโดนมันแบบมันมีสิทธิ์โดนอะ ผมก็เลยปาขึ้นบนไป สรุปมันเดินลงล่าง งงอยู่
I hope this world survives. I like it. I like your hair. So pretty.
Killing spree.
I'm dizzy.
You have been slain.
ผิดพลาดนิดหน่อย ภาพในผมคือ <coughs> อีกไนเสร็จแฟดออกทำไมผมแฟดอยู่ที่เดิมวะ สงสัยเกมบั๊กชัวร์
An enemy has been slain. Double kill.
Things totally change so they can be the same, but also totally different.
Killing spree. An enemy has been slain.
โดน ลูกพี่เลือโซน่ากูเข้าหลังไอ้เหี้ย
An enemy has been slain.
บอก อย่างมันนะผมบอกเลย เรียกเพื่อนขอเราเวลก่อนได้ปะนาย เห็นรถถังสำคัญกว่าไอ้เหี้ย
Rampage.
รถถังก็ไม่สำคัญเลยเพื่อนกูเราไป โอ้โหไปไม่ทันว่ะเมื่อกี้โทษเพื่อน
So is this the type of game you like?
Killing spree.
แปลกๆนะนาย เออไม่ถึงไอ้สัตว์ auto attack กับระยะ
Unstoppable.
ignite ก็เท่ากันทำไมผมกด ignite ไม่ติดมาแต่มัน auto attack ถึงนะ
Shut down. Dominating.
แต่เด้แต่ละคน เฮ้ยแต่ละคน เฮ้ยเขาแฟดทิ้งออกเขาแฟดออกมาเลย
Art is an expression of something inside bursting to get out. Fun and chat with someone besides myself. I'm a good listener, though.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเอาตัวปลอมมาบัง
Turret plating will soon fall.
ขอโทษ ไม่คิดว่ามันจะเอาตัวปลอมมาบัง
Godlike.
โอเคมันโดนลูกพี่กูงับอยู่แหละ ลูกพี่บอบิก
An ally has been
What about over there?
An ally has been slain. Legendary. Double kill.
อืม
Aced. An enemy has been slain.
<coughs> มาอยู่เพื่อนน้องโป โทษทีว่ะน้องไอ้เหี้ย skill ไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
You have slain an enemy.
โอเค โปช่วยพี่ด้วย
An enemy has been slain.
<laughs> โอ้ยแย่แล้ว
Shut down. Enemy has been slain.
ผมไม่มีค่าหัวเนาะเมื่อกี้เคนมีเนี่ยว่ะ200นิดนึง
Dusk and Dawn are the same, so there's actually two of me. Or I could be totally lying.
จริงผมอันนี้ผมให้ บูมันให้บูซับได้นะถ้าซับจะเอา
An enemy has been slain.
เพราะผมคนดีไง
An enemy has been slain.
ไม่นะน้องโป วิ่งเร็วจังวะไอ้
You have slain an enemy.
ตายแล้วอะ ฮีโร่
You have slain an enemy.
ไม่ใช่มึงเล่นไม่ได้ตั้งแต่ที่มึงเอาอะเป็นมาแล้ว
Your team has destroyed a turret.
โอ้ ว่าไม่โดนเลยเพื่อนขอโทษนะ
Killing spree.
ไม่ได้
Double kill.
เอ
Shut down. Killing spree.
ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง อุ้ยโหเกียร์ตรงนั้นผมนึกว่าจะเดินออก
Has destroyed a turret.
นี่ผมกดยอมแล้ว
A summoner has disconnected.
เราชนะ เราชนะครั้งแรกว่ะเมื่อวานนี้เล่นมา4เกม3เกม4เกมแพ้หมด แต่วันนี้มาดี